ตำนานเซนเซย่าตอนสคิวล่าอสูรกายผู้อาภัพ ถ้าจะพูดถึงสคิวล่า อิโอ เขาคือหนึ่งในขุนพลมารีเนอร์ทั้งเจ็ดของโพไซดอนครับ ว่ากันว่าเก่งระดับเดียวกับโกเซนเลยนะ มันจะจริงไหม มาดูประวัติของเขาคนนี้กันครับ อิโอเนี่ยเป็นคนประเทศชิลี ทำหน้าที่เฝ้าเสาค้ำมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนชุดเกราะสเกลของ อิโอเนี่ยมีลักษณะเป็นอสูรกายสคิวล่า เป็นปีศาจตามตำนานกรีกโบราณนะครับ ซึ่งถ้าออกเสียงให้ถูกจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าซีล่า ซึ่งตำนานของเธอเนี่ยถูกเล่าหลายเวอร์ชั่นนะ ว่ากันว่าเธอคือพรายน้ำที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามมากครับ มีเทพหลายองค์หมายปองอยากจะได้เธอมาเป็นเมีย ตามตำนานฉบับหนึ่งเนี่ยก็เล่าว่าซีล่าได้กลายมาเป็นชายาลับๆของเทพโพไซดอนครับแต่โพไซดอนก็มีพระชายาอยู่แล้วนั่นก็คือแอมฟิไทตี้ เมียหลวงที่เกิดอาการหึงหวงก็เลยนำยาพิษมาโปรยไว้ที่จุดที่ซีล่าชอบเล่นน้ำทำให้เธอกลายเป็นอสูรกายท่อนบนเป็นสาวสวยแต่ท่อนล่างกลายเป็นหัวของสัตว์ร้ายหกตัว คอยโจมตีเรือที่เดินทางผ่านไปมาในละแวกนั้นนะครับสุดท้ายก็ถูกวีรบุรุษเฮอร์คิวลิสปราบจนได้จัดว่าเป็นหญิงงามที่มีโชคชะตาที่อาภัพมากนะครับ และพอได้กลายมาเป็นชุดเกราะสเกลของมารีเนอร์สคิล่าก็ยังคงคอนเซปต์ตามตำนานเลยครับสามารถใช้ท่าไม้ตายของสัตว์ร้ายหกชนิดตัวแรกคือนกอินทรีมีกรงเล็บติดอยู่บริเวณข้อศอกสามารถใช้ท่า Eagle Crush อินทรีตะครุบเหยื่อ ตัวที่สองคือหมาป่าติดตั้งอยู่ที่หน้ากากสามารถใช้ท่า Wolf Fang เขี้ยวหมาป่าโจมตี ตัวที่สามคือนางพญาผึ้งเหล็กในจะติดอยู่ที่มือขวาสำหรับใช้ท่าไม้ตาย Queen Bee Stinger ตัวที่สี่คืองูยักษ์ลำตัวยาวๆของงูก็คือเกราะส่วนขาครับสามารถใช้ท่า Serpent Striker งูบีบรัด ตัวที่ห้าคือค้างคาวจะเป็นเกราะส่วนปีกสามารถใช้ท่า Vampire Inhale ดูดเลือดคู่ต่อสู้สุดท้ายตัวที่หกก็คือหมียักษ์กรงเล็บของหมีติดตั้งอยู่ที่หัวเข่าครับสำหรับใช้ท่า Grizzly Scrub หมีตะปบเป็นไงล่ะชุดเกราะสคิวล่าประกอบไปด้วยสัตว์หกชนิดเลยนะดูแล้วก็เจ๋งดีครับแต่ความโชคร้ายคือดันต้องมาต่อสู้กับแอนโดรเมดาชุนเพราะแค่สัตว์ป่าคงเอาชนะชุนไม่ได้หรอกนะเพราะโซ่แอนโดรเมดาก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงเป็นกับดักสามารถจัดการกับสัตว์หกชนิดได้อย่างง่ายดายเลยครับ แต่สคิวล่า อี โอ ก็ยังมีท่าไม้ตายที่เหนือกว่านั้นครับนั่นก็คือ Big Tornado เป็นการปล่อยพายุพัดโจมตีศัตรู ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าชุนใช้ท่า Nebula Storm ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ท่า Big Tornado ของ อี โอ ได้หรือเปล่านะครับ แต่ชุนก็เลือกใช้โซ่มัดตัว อี โอ ไว้เพื่อให้เขายอมแพ้ แต่ อี โอ ก็ยังสามารถหลุดออกจากโซ่แอนโดรเมดาได้อีก ชุนก็เลยเร่งพลังทำให้ชุดคลอสแอนโดรเมดาเปลี่ยนเป็นสีทอง พอโซ่เปลี่ยนเป็นสีทองเนี่ย อี โอ ก็ดิ้นไม่หลุดแล้วครับ เปิดโอกาสให้ชุนใช้อาวุธแห่งไลบราทำลายเสาค้ำมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ แต่ด้วยสปิริตของ อี โอ ที่ยังไม่หมดสภาพเนี่ย เขาก็ยังอุตส่าห์กระโดดมารับอาวุธของไลบราไว้ครับ แต่ก็ไม่เป็นผล พลังทำลายจากอาวุธของไลบราโจมตีทะลุผ่านร่างของ อี โอ แล้วก็ทำลายเสาค้ำมหาสมุทรลงได้สำเร็จ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้ายอมถูกมัดอยู่เฉยๆเนี่ย อี โอ ก็ไม่ตายแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับมารีเนอร์คนอื่นๆเนี่ย ก็ดูกระจอกสุดแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวของ scylla io มารีเนอร์ที่น่าสงสารที่สุดแล้ว ถ้ารักษาชีวิตไว้แล้วไปช่วยโพไซดอนเนี่ย ก็น่าจะมีบทมากกว่านี้นะครับ แต่ยังไงยังไงชุดเกราะสเกลสคิวล่าเนี่ยมันก็เท่จริงๆอะนะ ประกอบด้วยสัตว์ตั้งหกชนิด สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ พูดถึงชุดเกราะสเกลของมารีเนอร์เนี่ย เพื่อนๆชอบดีไซน์ของใครมากที่สุดครับ ดูดีๆ แต่ละชุดเนี่ยก็สวยไม่แพ้โกคลอสเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ